ทำไมเพื่อไทยถึงแพ้เลือกตั้งซ่อมสองสนามติดเงินทุนหาย กระแสก็ดับอนาคตพรรคจะเป็นอย่างไรต่อไปนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการแพ้เลือกตั้งเล็กๆน้อยๆแต่มันอาจเป็นสัญญาณเตือนภัยครั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับพรรคเพื่อไทยเลยก็ว่าได้ สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยในตอนนี้เรียกได้ว่าหลังพิงฝาจริงๆครับหลังจากที่ต้องพบกับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งซ่อมถึงสองสนามติดต่อกันทั้งที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจเพราะมันสะท้อนให้เห็นถึงขาลงของพรรคอย่างชัดเจนทั้งๆที่การเลือกตั้งใหญ่กำลังจะมาถึงในอีกไม่ช้า ในการเลือกตั้งซ่อมที่เขตห้าจังหวัดศรีสะเกษพรรคเพื่อไทยพ่ายแพ้ให้กับพรรคภูมิใจไทยโดยคุณจินตะวันไตรสรณกุล จากพรรคภูมิใจไทยได้รับคะแนนไปถึง สี่หมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบหก คะแนนในขณะที่คุณภูริกาสมหมายจากพรรคเพื่อไทยได้เพียง สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คะแนนเท่านั้น และในทำนองเดียวกันในการเลือกตั้งซ่อมที่เขตสี่จังหวัดกาญจนบุรีคุณวิสุดาวิเชียรศิลป์จากพรรคภูมิใจไทยก็สามารถเอาชนะพลเอกชินวัตรแม้นเดชจากพรรคเพื่อไทยไปได้ด้วยคะแนน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด ต่อ สามหก ห้าร้อยสี่สิบ คะแนน การพ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งโดยตรงอย่างพรรคภูมิใจไทย ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องกลับมานั่งทบทวนยุทธศาสตร์การเลือกตั้งกันใหม่อย่างจริงจังเพราะในวันที่ไม่ได้อยู่ในฐานะรัฐบาล และกระแสของพรรคอยู่ในช่วงขาลงการที่จะเอาชนะในแต่ละพื้นที่นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนแต่ก่อนอีกต่อไป ต้องยอมรับว่าพรรคการเมืองที่อยู่ภายใต้ร่มเงาของตระกูลชินวัตรไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชนหรือพรรคเพื่อไทยเองนั้นในช่วงก่อนที่จะมีการพลิกขั้วทางการเมืองพรรคเหล่านี้มักจะมีกระแสทักษิณชินวัตรและแบรนด์ชินวัตรเป็นต้นทุนทางการเมืองที่สำคัญซึ่งทำให้ได้เปรียบเหนือพรรคอื่นๆมาโดยตลอดแต่เดี๋ยวก่อนตรงนี้แหละที่เริ่มมีปัญหา หลังจากการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตระกูลชินวัตรตัดสินใจใช้ต้นทุนที่มีอยู่เพื่อแลกกับดีลปีศาจเพื่อเปิดทางให้คุณทักษิณได้กลับมาเหยียบแผ่นดินไทยแม้ว่า จะได้รับสิทธิพิเศษลดโทษจาก แปด ปีเหลือเพียง หนึ่ง ปีแต่ประเด็นเรื่องการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจกลับกลายเป็นประเด็นที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจนในที่สุดก็ต้องกลับเข้าไปอยู่ในเรือนจำอีกครั้ง อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ชินวัตรเพื่อไทยเดินเข้าสู่จุดที่ตกต่ำคือปมคลิปสนทนาระหว่างคุณแพทองธารกับคุณฮุนเซนซึ่งส่งผลกระทบต่อความน่าเชื่อถือของพรรคเพื่อไทยในทันทีเนื่องจากความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดระหว่างตระกูลชินวัตรและตระกูลฮุนเซนนั้นเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไป พรรคเพื่อไทยเองก็รู้ดีว่ากระแสที่ติดลบนั้นส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดศรีสะเกษและจังหวัดกาญจนบุรีอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงไม่ได้ส่งทีมหาเสียงชุดใหญ่ลงพื้นที่แต่ส่งเพียงหน่วยจรยุทธ์ลงไปเพื่อควบคุมทิศทางการเลือกตั้งเท่านั้น ที่สำคัญคือคุณแพทองธารในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยถูกกันซีนไม่ให้เข้าไปในพื้นที่การเลือกตั้งซ่อมเพราะหากปรากฏตัวในพื้นที่นอกจากจะไม่ได้ช่วยเสริมคะแนนให้กับผู้สมัครแล้ว อาจจะยิ่งทำให้คะแนนลดน้อยลงไปอีกด้วยซ้ำ ในทางตรงกันข้ามพรรคภูมิใจไทยซึ่งเป็นคู่แข่งนั้นตั้งแต่ที่นายอนุทินชาญวีรกุลเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพรรคในการเลือกตั้งซ่อมทั้งสองจังหวัดนายอนุทินได้ลงพื้นที่ปราศัยช่วยลูกพรรคทุกครั้งซึ่งถือเป็นความได้เปรียบอย่างมาก นอกจากนี้การลงพื้นที่ในฐานะผู้นำรัฐบาลยังส่งผลให้เครือข่ายในระดับท้องถิ่นและกลไกของข้าราชการโดยเฉพาะอย่างยิ่งกระทรวงมหาดไทยทำงานอย่างคึกคักเป็นพิเศษ นอกจากนี้วิกฤตอีกอย่างหนึ่งที่พรรคเพื่อไทยกำลังเผชิญอยู่คือการบริหารจัดการทรัพยากรทางการเมืองก่อนหน้านี้บ้านจันทร์ส่องหล้ามักจะใช้บริการของนายทุนหลากหลายกลุ่มในการดูแลสส และผู้สมัครสส โดยหากผู้สมัครที่อยู่ในสังกัดของนายทุนกลุ่มใดได้รับการเลือกตั้งก็จะมีการจัดสรรโควต้ารัฐมนตรีให้ตามความเหมาะสมกับทรัพยากร ที่ได้ลงทุนไป ว่ากันว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าไม่เคยต้องควักกระเป๋าตัวเองในการทำศึกเลือกตั้งเพราะมั่นใจ ในกระแสของพรรคแต่สำหรับการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจจะต้องคิดใหม่ทำใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายใหญ่ของพรรคเพื่อไทยอาจจะต้องยอมควักเนื้อตัวเองเพื่อเดิมพันครั้งใหญ่ที่สุด ในเวลานี้แม้ว่าจะมีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นผู้อำนวยการการเลือกตั้งเป็นสปอนเซอร์หลักแต่นายทุนรายอื่นๆต่างพากันถอยฉากออกมาอยู่ในที่ตั้งเพราะหากทุ่มเงินทั้งหมดให้กับค่ายสีแดง อาจจะถูกผลักให้กลายเป็นศัตรูกับค่ายสีน้ำเงินก็เป็นได้ สถานการณ์ของพรรคเพื่อไทยจึงตรงกันข้ามกับค่ายสีน้ำเงินที่มีนายทุนทั้งรายเก่าและรายใหม่ต่อแถวพร้อมที่จะร่วมลงทุนอย่างคึกคัก การเลือกตั้งซ่อมสองสนามที่ผ่านมาพอที่จะเป็นบทพิสูจน์ได้ว่าการบริหารจัดการทรัพยากรของค่ายสีน้ำเงินนั้นค่อนข้างมีประสิทธิภาพแม้ว่าจะต้องลงทุนมากแต่ก็เข้าถึงและตรงเป้าหมายซึ่งถือเป็นสูตรสำเร็จที่ได้ผลและพร้อมที่จะนำไปใช้ต่อยอดในอนาคต ในเวลานี้ทั้งปัจจัยเรื่องกระแสและกระสุนของคู่แข่งได้ส่งผลกระทบต่อพรรคเพื่อไทยอย่างชัดเจน แต่ประเด็นที่น่าสนใจคือพรรคเพื่อไทยจะสามารถพลิกฟื้นสถานการณ์ที่กำลังเผชิญอยู่นี้ได้อย่างไร และคุณคิดว่าอะไรคือปัจจัยที่สำคัญที่สุดที่ทำให้พรรคเพื่อไทยต้องพบกับความพ่ายแพ้ในการเลือกตั้งซ่อมครั้งนี้มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้เลยครับ